มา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 ค่ะ FC มาตำส้มตำกับแม่ออฟนะคะ มากินส้มตำกับแม่ออฟเด้อค่ะ
108 ไลค์บอก
108 9 9 ไลค์
ขอบคุณนะคะ 813 แล้วค่ะ ดันดันพันไลค์นะคะ FC
เข้าบ้านก่อน
ดันดันพันไลค์เด้อนะคะ
ก็ไม่ได้มาทุกวันแล้วแม่ก็ปลูกผักปลูกหญ้า
คุณสมศรีเลือดทหารนะคะ คุณสมศรีเลือดทหารให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณปัญญานะคะ คุณปัญญาให้สติกเกอร์มานะคะ
หน้าปกมันปรับไม่ทัน
พ่อออฟตำอร่อยค่ะ แม่พ่อออฟเขาบอกว่าตำอร่อยนะคะ พ่อออฟนี่
ใส่โลด
นั่งอยู่ตรงนี้นะคะพ่อออฟ
ขอบพระคุณนะคะ
วันนี้แม่ออฟโชว์ฝีมือนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ คุณลำ
ฝีมือแม่ออฟนี่ตำยังไงก็อร่อยนะคะ ดูจากน้ำปลาร้าเลยนะคะเนาะ
ขอบคุณนะคะ คุณอุ๊
อันนี้ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณสาวนี คุณสาวภาให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณรัตนาให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
คุณแม่แคมูสวัสดีค่ะ
สำลาสำเภานะคะ ขอบคุณนะคะคุณสำเภา
โอ้ทำไมมันร้อนแบบนี้ฮะ
คุณสำเภาให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณจอยให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวก นี่สกุลสวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ แม่ออฟขายหยังจ๊ะแม่ดา
ไม่ได้ขายจ้า
นี่ค่ะ แม่ออฟไม่ได้ขายนะคะ แม่ออฟ
กินเจ้าเวลา
มีผู้ใหญ่ใจบุญให้แม่ออฟ
ยายจำลองเด้อ
มาทำ
คุณครูหนิง โรงเรียนสิริปราชวิทยาค่ะ
นี่ค่ะ
โรงเรียนสิริปราชวิทยา คุณครูหนิงนะคะ
จ้า สาธุสาธุค่ะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่แอดมินก็ได้กลิ่นหอมปลาร้าแล้วอยู่ไม่ได้แล้วออฟฟิศนะคะ ต้องออกมาแล้วนะคะ FC แม่นบอกแอดมินอยู่ออฟฟิศไม่ไหวแล้วได้กินปลาร้าได้กินปลาร้าของแม่ออฟเนาะ
อองกันโอ้ย
มาอยู่ที่นี่เขาว่าโคมเลยได้นี่
สวัสดีค่ะ
บ่แม่นโคมดอกค่ะ อ๋อง
นงรัตนานะคะ นงรัตนาให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณปัดนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณอำไพนะคะ ขอบคุณนะคะ สาธินีให้หัวใจพลังบวกมานะคะ นิสกุลสวัสดีค่ะ คุณสา
โอ้ยไปทำส
คุณสาวรัตน์นะคะ คุณสาวรัตน์นะ
จ้า
ป้ารัตน์นะคะ ป้ารัตน์ให้หัวใจพลังบวกนะคะ สวัสดีจ้าแม่ดา สวัสดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ขอบคุณนะคะที่แม่ดาต้องกราบขอโทษขออภัย FC นะคะ ที่ยังไม่ได้อ่านนะคะ ไปป้อนข้าวน้องอยู่นะคะเนาะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ คุณทองเลียม คุณภาษาอังกฤษ
แม่ดาจะกินไม่ใช่เหรอ ชิมเลย
กินกินกินค่ะ
นู่นน่ะ
ถามหยังเจ้าว่า
ตักเลยข่อยว่าแซ่บล่ะ
ว่าแซ่บกับแซ่บโลดค่ะบ่ยากบ่ยาก กินได้เบิด
แซ่บอยู่แล้ว
แม่น
ออกนะ พ่อจะไปแล้วนะ เปิดทางให้หน่อย เปิด
ขอบคุณนะคะ 180 ไลค์นะคะ ดันดันดันนะคะ FC ดันดันเด้อนะคะ ให้ได้ 1,000 ไลค์เด้อนะคะเนาะ โอ้ยเนาะ
ไปวังนอน
เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ ไปวังนอน ไม่ได้ไปวังเยี่ยมนะคะ แม่คำใสไปวังนอน อ้าว วังนอนก็มีอยู่บ่แม่
มี มี มี
โอ้ย เบิ่งเบิ่งนี่ วังเยี่ยมอยู่ที่สกลนครนะคะ วังนอนอยู่ที่ร้านแม่คำใสนะคะ FC จ๋า อุ้ย ได้แล้วค่ะ FC ป๊า เบิ้ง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 ฝีมือ
นะคะเป็นผู้ตำ
ฝีมือแม่ออฟต้นฉบับนะคะ อร่อยมากค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ FC น้ำลายไหลไหมคะ
อร่อยไหมออฟตำ
อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ FC
ขนมจีนก็อร่อยค่ะ
นี่ค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะนี่ เบิ้งแน่พี่น้อง เบิ้งแน่ ดูสีสันนะคะ FC จ๋า
อาหารกับแม่ออฟก็สั่ง
ดูสีสันนะคะ สวยมากเลยนะคะ
FC เนาะ
อุ้ยไปกินด้วยกันค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะ FC
นะคะเนาะคุณทวินขอบคุณ
ไป ไปไปกินด้วยกันนะคะ FC
ชิม
ชิมเลยค่ะพี่เฟื่อง
ได้ชิมแค่นั้นแหละกินเยอะไม่ได้
โอ้โห
อร่อย
อร่อยมากเลยนะคะ FC จ๋าอยู่ใต้ต้นตะกบหน้าบ้านลุงนี่เองนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ที่เราเคยมากินส้มตำหรือว่ากินอะไรกับข้าวกันแม่ถินปะเอาตำข้าวปุ้น นี่ข้าวปุ้นยัง
เขาก็ตำซุมืออยู่เนาะ
เฮฮาสนุกกันดีลุงป้าไม่
เฟิร์นทำไมไม่กินทำไมไม่เรียกน้อง
ก็ เป็นไร วิ่งไปวิ่งมาดูให้ทุกช่องค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณทองเรียม
รีบกินเพราะว่าฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวให้แม่ออฟเอากลับบ้าน
นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ FC ก็นั่งรถทัวร์
จะลง
สายวังเยี่ยมกกอกเลยนะคะ FC เนาะหรือว่านั่งเที่ยวบินสายวังเยี่ยมกกอกเลยเด้อ FC เด้อนะคะที่วิ่งเที่ยวไปเที่ยวมา <laughs> นะคะเนาะกกอกวังเยี่ยมเลยนะคะ FC นะคะ มากินส้มตำที่กกอกก็ได้นะคะ FC เนาะ
โอ้ได้หอมมะนาว
อยากจะส่งไปเหมือนกันนะคะ FC มันแซ่บหลายแซ่บหลายเนาะนี่ อยากจะส่งไปให้ YouTube กับลุงป้านะคะ ได้ซิม
ส่งไปบางเยี่ยม
วังเยี่ยมนะคะตำส้มตำแล้วก็ขนมจีนแซ่บหลายแซ่บหลายค่ะ คุณหวานหวานนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ นี่สกุลสวัสดีค่ะเนาะพี่น้อง FC ทุกท่าน ขออนุญาตทักทายรวมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทวินนะคะ ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ ถ้าอ่านผิดอ่านพลาดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้เด้อนะคะ FC เด้อแม่ดากับฟ้าวอ่านเนาะยังมีทัน FC เนาะคุณสำเภา
โอ้ฝนจะมา
ถ้าเขามา
ฝนจะมาแล้วเด้อฝนจะมาแล้ว
ถ้าเข้ามากรุณาพิมพ์ให้สร้างสรรค์ด้วยนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะให้จะลองบวกนะคะเนาะน้ำน้ำน้ำค่ะน้ำนะคะกำลังแดดร้อนๆส้มตำเผ็ดๆน้ำกำลังดีเลยนะคะ ทานเยอะๆค่ะป้าดาขอบคุณนะคะ
สวัสดีคุณเฟื่องและ FC สวัสดีค่ะคุณก้อนดูโฆษณาแป๊บขอบคุณค่ะ
คุณเบนซิรินะคะคุณเบนซิรินะคะคุณ อาจินให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณอาจินให้หัวใจพลังบวกมานะคะ คุณสำเภาไม่เคยได้กินของฟรีค่ะ
ที่นี่เวลาฝนตกปุ๊บมันชอบไฟดับเลยเนาะ
อ๋อมาที่กกอกเลยนะคะ FC
โอ้มันดับนะคะ
จะมีเลี้ยงบ่อยมากนะคะ
เพราะว่ามันลมแล้วเขาปล่อยนั่นด้วย
เขาปล่อยอะไรเหรอคะแม่
มาเลยค่ะ มาที่กกอกถ้าผ่าน
มันลมนี่แล้วนี่
อ๋อลมเขานั่นเลยใช่ไหม
ไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ
รับแล้วบอกวันนี้
ชุมทองให้หัวใจพลังบวกมานะคะ ใครเลี้ยงข้าวกลางวันคะ
ไปสองละ ไปสองไปสามละ
อ่ะ พี่เฟื่อง FC ถามว่าใครเลี้ยงข้าวกลางวันคะ
คุณครูหนิงค่ะโรงเรียนสิริปราชวิทยาค่ะ
เขามีช่องไหม
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่มีสายบุญเนาะ
ไม่รู้เพราะก็เป็น FC ทุกช่องอ่ะ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
แกเป็น FC ทุกช่องนะ
ค่ะ นะคะ มากินด้วยกันนะคะ ตามที่พี่เฟื่องบอกเพราะว่าพี่เฟื่องเป็นสะพานบุญนะคะ เป็น FC ของพี่เฟื่องอ๋อแม่ใหญ่เป็นสะพานบุญนะคะ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
นี่กำลังตำส้มตำอยู่เลยค่ะ คุณสำเภานะคะ นิสกุล คุณลุจิลานะคะ ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ ขนมจีนน้ำยาหมดไปแล้วค่ะหม้อหนึ่งนะคะหม้อใหญ่ๆอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ออโต้ให้หัวใจพลังบวกมานะ
ไก่ก็เยอะ
ไก่ก็เยอะเนาะ
ใช่เข้มข้นมาก
ใช่ ทั้งไก่ทั้งน้ำ
ของแม่น้องอาทิก็อร่อยนะน้ำป่า ผมชอบ
ทั้งน้ำทั้งเนื้อเข้มข้นหมดเลยเนาะทุกอย่างเต็มที่นะคะ
แมน แมน
FC เต็มร้อยนะคะ
อร่อยมาก
ทุกอย่างเต็มร้อยค่ะ นี่ค่ะ ดูจากส้มตำ
โอ้ยดูส้มตำเด้อ FC ดูส้มตำค่ะแม่ใหญ่แบบเต็มที่เลย FC ท่านใดอยากสั่งเลี้ยงพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
สนใจมะขามหวานกระบกกล้วยผักหวาน ชะอมผัก
หรือจะสั่งไปวังเยี่ยมก็ได้นะคะ
กูด มันม่วง
แต่ถ้าใส่ไปวังสั่งไปวังเยี่ยมก็
มันฝรั่ง
ต้อง
อย่างคะ
เพิ่มค่าน้ำมัน
หมากแงว ติดต่อสั่งได้ที่
นี่นะคะเนาะเพราะว่าอร่อยมากค่ะอร่อย FC อร่อยมาก
0982277592 ไลน์
น้ำยาเข้มข้นนะคะทั้งไก่นะคะ
0628475 8475662
โอ้ทั้ง ทุกอย่างเลยแบบเข้มข้นมากนะคะเนาะเพราะฉะนั้นสั่งแม่ออฟได้นะคะสั่งแม่ออฟนะคะ
หรือ 0612233532 ค่ะ โทรได้แม่ดาแฟมิลี่นะคะ FC ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะเนาะสั่งแม่ออฟได้นะคะเพราะว่า
โอ้ขอบคุณนะคะ 9 แล้วค่ะ9แล้ว 9แล้ว9 แล้วนะคะจะได้ 1,000ไลค์แล้วเด้อนะคะ
เวลาแม่ออฟหรือพ่อนิ่มนะคะพ่อผู้ใหญ่นะคะ ท่านไลฟ์สดนะคะก็เข้าไปในช่องเลยนะคะ
คุณประทุมแม่ดามี
แล้วก็สั่งทางไลฟ์สดได้นะคะว่าเราอยากจะสั่งเลี้ยงใคร
ภาระที่ต้อง ดูแลค่ะ มีแม่มี
เลี้ยงยูทูบเบอร์หรือว่าไปวังเยี่ยมอะไรนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปในไลฟ์สดแม่ออฟได้เลยนะคะเนาะ
แม่ที่ ชราแล้ว มีน้องที่
อย่างน้อยก็
ติดเตียง
จะทำเลี้ยงเด็กนักเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะก็สามารถทำได้นะคะ
อาจไม่สะดวกในการไปวังเยี่ยมค่ะ
เพราะว่าแม่ออฟนี่เต็มที่เลยนะคะกำไรค่อยว่ากัน
ความจริงแม่ดา
นะคะกำไรอยู่ที่ใจนะคะแม่ออฟบอก
ก็อยาก ไปวังเยี่ยมมากค่ะถูกค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดหวังนะคะไม่ผิดหวัง
ความจริงแม่ดาอยากจะไป ใจอยู่ที่
ถ้าแม่ออฟเป็นสะพานบุญนะคะไม่ผิดหวังเลยนะคะ
วังเยี่ยมนะคะแต่ว่า
คุณจุรารัตน์นะคะคุณออนจิตานะคะขอบคุณ
มีภาระหน้าที่เหมือนคุณนิดบอกนั่นแหละค่ะนะคะแต่ถ้าไป
คุณย่าแววสวัสดีนะคะ
กับแม่ดาไปได้นะคะถ้าไป
โอ้
อันนี้คะ
เป็นตาย่านดิ
ตาย่านแล้วนี่
จ้า
เฮียหมดแล้ว
เอาโสมใส่ถุงไว้
มันก็ลงไล่แซวๆแล้วเนาะ
FC ค่ะเดี๋ยวเฟื่องขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ฟ้าร้องแล้วนะคะเนาะยังไงก็ขอบคุณคุณครูหนิงนะคะ โรงเรียนสิริปราชวิทยานะคะ
คุณเฟื่อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดากกอกด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ